สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมพระเครื่องเมืองสองแควนะครับวันนี้เป็น EP ที่ 15 นะครับประจำวันที่ 2 เดือนสิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้มาเปิดในราคา 100 บาททุกรายการนะครับผมปิดกี่องค์ก็ช่างขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะพี่นะ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทร 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม วันนี้ราคาเดียวเลยนะครับพี่ราคาเดียวเลยนะครับ100 บาททุกรายการนะครับปิดกี่องค์ก็ช่าง1องค์2องค์3องค์4องค์ผมขออนุญาตบวกค่าส่ง50 บาทนะครับพี่นี่ครับ รายการที่1นะครับรายการที่1นะครับเป็นเหรียญหล่อ8รอบนะครับไม่ทราบว่าเป็นของอาจารย์ท่านใดนะพี่นะ นี่ครับรายการที่1รายการต่อไปนะครับรายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจริญพรล่างเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับ ปี36รายการที่2นะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่3เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผมเนื้อตะกั่วลองพิมพ์รายการที่3นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเนื้อตะกั่ว รายการต่อไปรายการที่4เป็นองค์พระพิฆเนศ นะครับ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่4นะครับ รายการต่อไปรายการที่5เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแดงพุทธซ้อนนะครับ รายการที่5นะครับ รายการต่อไปรายการที่6เป็นหลวงพ่อเงิน นะครับผมหลวงพ่อเงิน รายการที่6นะครับ รายการต่อไปรายการที่7นะครับรายการที่7เป็นจอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่7รายการต่อไปรายการที่8นะครับอันนี้เป็นพระขันนะครับพี่เป็นพระขันด้านบนเป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ เป็นพระขัน เป็นเนื้อโลหะนะครับรายการที่8นะครับรายการนี้ นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่9เป็นเนื้อชินไม่ทราบที่นะครับ รายการที่9 รายการต่อไปรายการที่10นะครับเป็นพระขันอีกหนึ่งชิ้นนะครับพี่รายการที่10นะครับนี่ครับด้านบนเป็นหลวงปู่ทวดนะครับด้านบนเป็นหลวงปู่ทวด รายการที่10นะครับ นี่ครับ100 บาททุกรายการนะครับพี่100 บาททุกรายการ รายการต่อไปรายการที่11เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกนะครับต่อโค้ด number 96นะครับ รายการที่10นะครับรายการนี้ รายการที่11ขออภัยครับ รายการต่อไปรายการที่12พระปิดตาสามเกอนะครับพี่พระปิดตาสามเกอ รายการที่12นะครับ ปิดตาสามเกอไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่13นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์ครับรายการที่13รายการต่อไปรายการที่14นะครับเป็น องค์พญานาคนะครับสามเศียรนะครับเป็นเนื้อโลหะ รายการที่14นะครับรายการนี้ ไม่ทราบที่นะครับ ผมได้มา2องค์นะครับพี่นี่ครับรายการที่15ไม่ทราบที่นะครับองค์พญานาคสามเศียร รายการที่15นะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่16เป็นเหรียญเจ้าคุณนอ นะครับเหรียญเจ้าคุณนอปี13รายการที่16รายการต่อไปรายการที่17นะครับเหรียญพระปิดตาพังพการ รายการที่17นะครับ รายการต่อไปรายการที่18ไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการที่18นะครับ รายการต่อไปรายการที่19นะครับเหรียญพ่อทองมาถาวโร ปี18นะครับ รายการที่19รายการต่อไปรายการที่20เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ว เป็นเนื้อโลหะนะครับหลังแบบ รายการที่20 รายการต่อไปรายการที่21เป็นเหรียญราชการนะครับรายการที่21รายการต่อไปรายการที่22เป็นพระกิ่งนะครับ รายการที่22กิ่งปาวเลศนะครับกิ่งปาวเลศ รายการต่อไปรายการที่23เป็นเงินพดด้วงนะครับ รายการที่23รายการต่อไปนะครับรายการที่24เป็นเนื้อชิน รายการที่24นะครับเนื้อชินสนิมแดง พี่ๆท่านใดดูชอบทักมาได้เลยนะครับพี่100 บาททุกรายการ รายการต่อไปรายการที่25ปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่26รายการที่26เป็นพระชัยนะครับองค์เล็ก รายการต่อไปรายการที่27หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเตารีด ปี09นะครับวัดลอนพัทลุงรายการที่27รายการต่อไปรายการที่28เป็น25พุทธศตวรรษเนื้อตะกั่ว รายการที่28นะครับ รายการต่อไปรายการที่29เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับรายการที่29รายการต่อไปรายการที่30หลวงปู่ทวดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ รายการที่30รายการต่อไปรายการที่31นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินรายการที่31รายการต่อไปรายการที่32เหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูง เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับพี่ขออภัยครับรายการที่32รายการต่อไปรายการที่33 ไม่ทราบที่นะครับรายการที่33รายการต่อไปรายการที่34หลวงปู่สุขนะครับรายการที่34รายการต่อไปรายการที่35นะครับพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการที่35นะครับ รายการต่อไปรายการที่36ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่36นะครับผม รายการต่อไปรายการที่37ไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่38รายการที่38นะครับ รายการต่อไปรายการที่39เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ รายการที่39ปี2530นะครับรุ่นสหกรณ์ด่านขุนทดนะครับ รายการต่อไปรายการที่40เหรียญฉลุหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อม รายการที่40เป็นเหรียญฉลุนะครับ รายการต่อไปรายการที่41ด้านหลังเป็นพระนเรศวรนะครับรายการที่41รายการต่อไปรายการที่42เป็นนาคปก รายการที่42รายการต่อไปนะครับรายการที่43เหรียญหลวงปู่ผางนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ รายการที่43รายการต่อไปรายการที่44หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน รายการที่44รายการต่อไปรายการที่45ปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการที่45รายการต่อไปรายการที่46นะครับปิดตาไม่ทราบที่เนื้อตะกั่วนะครับพี่ รายการที่46นะครับ รายการต่อไปรายการที่47เหรียญฉลุนะครับเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิม2482รายการที่47รายการต่อไปรายการที่48อันนี้เหรียญเล็กกว่าเหรียญที่แล้วนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่49นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่49นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ พระกุบางขุนพรหมนะครับกุเก่าปี 2500 นะครับรายการที่49รายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้49รายการนะครับผม100บาททุกรายการนะครับผมขออนุญาตบวกค่าส่ง50บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ 092-830-0049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ <coughs> กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับขอบพระคุณครับ